ก็กราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเช่น <laughs> เช่น อยู่กับช่องบอยขวัญถุงนะครับผมคือไม่ได้มาทำคลิปนานนะครับผมก็อ่ามีพูดผิดๆถูกๆบ้างนะครับผมเออกะมื้อนี้ก็ยีมาเฮ็ดคลิป อ่าตำมะคุงนะครับผมกะมาซน
วันนี้น้องแบงค์ทำอะไรครับผม
ก็จะมาตำปลาหมึกนะครับ
นะครับอยู่กับน้องแบงค์ครับผมให้หนังหน่อยให้หนังหันให้หนังหัน
อันในโลก
มาในโลกว่าตำรวจเขาได้แบบนี้ วีบอวีบอ
เชฟแบงค์นะครับ
ก็กราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเช่น <laughs> เช่น อยู่กับช่องบอยขวัญถุงนะครับผมคือไม่ได้มาทำคลิปนานนะครับผมก็อ่ามีพูดผิดๆถูกๆบ้างนะครับผมเออกะมื้อนี้ก็ยีมาเฮ็ดคลิป อ่าตำมะคุงนะครับผมกะตำ
ตามกุ้งสด
ตำกุ้งสดครับผมกะ
เชื่อเรียก
คลิปนี้ขี่มาบอกอีสานนะครับผมคือบ่บอกไทยแล้วนะ แม่นครับผม กะมันเป็นช่วงแรงๆบรรยากาศของกะตามทุ่งนาเช่นเคยครับผม
นี่นาทีเด็ด
ทีมงานของเขากับชิมีตากล้องนะครับผมแล้วก็น้องดิวนะครับผมต้องแนะนำตัวเราจังหวะนี้ครับเออ
ครับผม
คือ
ไม่นะครับ
เฮ็ดตำเสร็จปุ๊บก็รีบสั่งอ่าออเดอร์กับข้าวส่งเลยนะครับผม
ออเดอร์ ผม
ฮอดห้องกัก
มีคนสั่งมีคนสั่งครับ
ขอทำกัน
ซึ่งส่งถึงห้องนะ
คนต่อไปของเขาก็เป็น
น้องแบงค์ครับ
น้องแบงค์นะครับผม
มือต่ำขาต่ำ
เฮามาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยครับผม ไปกัน กะโอเคนะครับผมกะมาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยครับผมกะ แล้วเขาก็มีเอ่อ ปลาแดกนะครับผมเอออันดับแรกก็ต้องแกะออกก่อนถูกต้องแล้วก็อันนี้ก็ พริกนะครับผม พริกกะให้น้องแบงค์ตำทานนะครับผมโอเค แล้วก็ต่อไปอันนี้คือบักเขือเครือนะครับคือกะบักเขือเล่นนะครับผม
มะเขือเทศ
มะเขือเทศนะครับ
อาจจะ
อันนี้เพิ่นว่าอย่างก็ ผักอย่างก็วะ
หอมเปรย์หอมเปรย์
เอออันนี้คือหอมเปรย์นะครับผม
หรือผักชีฝรั่ง
หรือผักชีฝรั่งมีคนแปลให้นะครับผมเออ
เครื่องเม็ดนี่
อันนี้ก็คือวัตถุดิบของเขาก็เป็นอ่า
ตัวรักตัวรัก
มะละกอเออคือบักฮุ่งนั่นแหละครับผมแล้วก็
บักแจ้ง
ลูกนาวนะครับผมบักนาวครับ แล้วก็มี น้ำตาลแล้วก็ผงนัวคือผงชูรสครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่เขาขาดไม่ได้ก็คือ กุ้งนะครับผมเออนั่นแหละครับ เฮ้ยอันนี้อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนี่นี่ก็น้ำปลานะครับผมก็
นี่เสือกัน น้ำปลาตรา
สิบสิบปีแล้วครับน้ำปลา
ตายัดก็บอกตา
ตรา จุจุ
ตาจุจุ
จุ
<laughs> ก็
สปอนเซอร์ต้องมาแหละ
พริกเราก็
ใส่
จัดหนักๆเลย โอเคครับตำเลยครับผม เอาใส่อีกนะ
แขกท่านผู้ชมมาใส่เลยบ่
หน่อยพวด ใส่เลย
ใส่เลย อย่าใส่ไหน
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เอาการมันหวังน้ำเออ
โอ้ เออ
การนี้ต้องเอาออกนะครับผมไป ไปย่างกินอิ่มก็ใส่ได้ครับไม่ต้องเอาออก
มาสู้กัน
พริกจักเม็ดนี่พริกนี่
พริกกะประมาณพันกว่าเม็ดนะครับผมหลายขนาดเลย
บ่ได้ซื้อเลยครับ ไปเหมาเอาอยู่ในสวนเลย
บด อ่าคือว่าตอนนี้ไม่ได้ว่าว่าว่าอยากบอกอย่างไรหรอกครับ แต่ว่าคนคนฝานนี่มันฝานโดนนี่หลีไม่ได้ตามนั่นคือ
นี่ตามกันเด้อ
ถ้าการเป็นเวลาดนนะครับตั้งแต่ไปซื้ออ่า กุ้งนะครับผม
ท่านผู้ชม
มันผิดแผนหลายอย่างคักมื้อนี้
เบื้องท่านผู้ชมนั่งหลังกันท่านผู้ชม
อันท่านผู้ชมก็อยู่ข้างหลังนะครับคนไหนกำลังใจนะครับผม
เบื้องเบื้องหลัง
ตำพริกโอ้มื้อนี้ขาดอย่างนึงคือกระเทียมนะครับผมขาดกระ
เอากระเทียมนี่เลย
สั่งมัน
บ่ต้องใส่
บ่ได้บ่ได้ซื้อมาบ่
ไม่ต้องใส่
บ่ได้ซื้อแล้วบ่มีบ่
บ่เป็นหยังขาดกะ
บ่มีบ่
ขาด
บ่มีดีนี่
มันต้องให้เซฟแบงทำนี่นี่
โอ้บ่ได้
อันนี้ก็คือเซฟแบงของเขาเองนะครับผม
เจ็บแม่
แต่ว่าบ่เป็นศาสตร์ที่ยังเซฟคนนั้น <laughs> น้องชายนะครับผม
เอาถ่ายยังไงนี่
เอามาใส่อีกวะนี่
ครับ
เอาถ่ายยังก็ใส่แต่แม่
มันไม่มีอย่างไรใส่เรามันถามคุ้งตอนนี้เห็นไหมยังดอก
เอา
กะเหมือนเดิมครับผมโอโจ้น้ำ ถ้า ประมาณสามชั่วโมงได้แล้วครับผมนั่งนี่ปวดหลังแล้วครับอืมพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
คนฝาน สามทุ่มนะครับ
อันนี้คือฟานกินนะครับอันนี้คือฟานถิ่มนะครับผมมันมีสองทาง ผมละงงใจแห้ง
เอาไม่ได้
ไปรุ่นเมกะ
โอเคสำเร็จอะพอได้แล้วหรือมั้ง
ใส่จัดเลย ใส่เลยเอาใส่ใส่เลยมาเนี่ย
จัดกะ ใส่เลยบ่
เอาเลย
ใส่เลยพูดแล้ว
ใส่เลยดีกว่า
อย่าวางสัตว์เลย นี่คือน้ำตาลนะครับน้ำตาลบ้านผมมันคือบ้านคนอื่นครับแข็งคักอีหลี
แข็งก๊ก
ต้องเอานิ้วครับคนก่อนมันบอกออกอีหลีครับ
เอามันหมดแม่ผมวะ
ใส่เท่าไหร่นี่ บอกใส่นี่
ปกติเนี่ยเขาใส่น้ำตาลปี๊บนะครับมันโมมี
ใส่รถ
กะอันนี้ กะพอได้นะครับผมใส่ไปก่อน แล้วก็ น้ำปลานะครับผมตาจุจุ จุจุ ใส่อ่า
ใส่แล้ว
สักสองฟอง
พอครับ
ส่วนหนึ่ง
สักส่วนครึ่ง
ส่วนครึ่ง
มันเข้มแมงนี่
ต่อไปอีกอย่างนี่
นี่ ผงอันนี่โมแมน อ่า บักเนียงก่อนนะเกลือเครือเครือวะนี่หรือเครือเรียน
เกิดเรียน
เอาอย่างนี้ จีแล้วจีมีสเต็ปการใส่บักฮงเรียกแม่ว่าสุดละโอ้ซ่อมเลยเดี๋ยวค่อยจะดูข่าวนี้มัน
แล้วก็
เอา
เต็บไหล
เอาไป
ใส่หลายใส่สองหน่วย
หน้าไป
ตามจริงอ่ะนี่ใส่เครือเครือเครือนี่เสียบ
เจ้าใส่ยังไงบ้างใส่หน่อยบ้างคน
โอ้บักนาวแม่ขึ้นหน่วยหน่อยแท้
ใส่ก็ได้ใส่หน่อยก็ได้โอเค อันนี้ก็ผงนัวนะครับผมแล้วก็
โอ้ หัวร้าน
สลายแซ่บหลายนะครับผมขาดบ่ได้บ้านผมมาใส่แต่มาเขาเท่านั้นแหละแต่ว่าบ้านบ้านของผมนี่บ่ขันสิมาเขาบ่ใส่ผงชูรสนี่มาเขาบ่ได้ครับผม ขาดบ่ได้ยีหลี
บักนาว
แล้วก็สำคัญนะครับผม
เอาบักนาวใส่บักนาวบ่
ปลาร้านะครับทุกคนเอ้ย นี่เขาต้องเขย่าก่อนนะครับ
สอนดิ เขย่าก่อน
เขย่าเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จัดเลยบัดทีนี้ใส่ยักเท่าใด
สองซ้อน
สองส่วน ตอนนี้บักฮุงเขามันลอยอยู่ฝั่งพุ่นอยู่นะครับผมมันก็มีเห็น ความหมายของมันอยู่ครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ใส่
บักนาว
ลูกนาวนะครับผม
บักนาวยังหน่วยน้อยหน่อย
โอ้บักนาวเขาหน่วยหน่อยอีดีครับ ฝานไปฝานมากับพ่อแม่นดอกย่านได้ตำนิ้วเจ้าของนะ นิ้วอีลง
ปาดนิ้วเจ้าของ
ว่าไปอีกแล้วก็ได้เอ้ย
ว่าไปอีกล่ะ
อุ้ย
ใส่
โอเค
ไม่นี่ว่าต้องใส่หรอกนะ เก็บไว้
สูตรของผมคือผมตำนี่คือว่าผมใส่บักฮุ่งขั้นตอนสุดท้ายครับกับกุ้งครับเออกับกุ้งนะครับ ว่าผมจะต้องชิมอ่า รสชาติก่อนนะครับผมค่อยใส่ครับ มันอีกมันอีก คลุกเข้ากันง่ายนะครับโอเคอันนี้ใส่มันเบิดเลย
อันนี้ใส่ตอนไหนนี่
เนาะ อันนี้ก็ใส่ใส่ตอนสุดท้ายเลย บักนาวนี่มันอืดอีหลีครับตอนนี้ มันหาอะไรเลย ครับผมตอนนี้ก็ขออนุญาต
ตำ
ตำเครื่องก่อนนะครับผม
เอาอยู่โดนภาพนี้เนี่ย
แต่เบิ่งดู แต่เบิ่งแต่เบิ่ง
อร่อย
อร่อย
อร่อยเฉย
พอไหมมาหุ้งมาไหม
ขั้นตอนต่อไปนะครับผมกุ้งชิมะแล้วนะครับผมโอเคครับ
เอาละฮะเชฟดิวถอดหมวกออกจังหวะนี้โชว์ทรงผมอันหล่อเหลาในมือของเขาถือมะละกอนะฮะกำลังจะวิ่งมานะฮะสามสี่วิ่งบุต่อเฟืองมาโยงย่างโยงย่าง กำมะละกอขึ้นได้จังหวะนี้ทำหน้าบูดบึ้ง โดดใส่จังหวะนี้อือหือช่างถนอมเหลือเกินนะฮะเชฟดิวจังหวะนี้ยังไม่พอวิ่งมารอบสอง ยกขาซ้ายขึ้นปาใส่โคกพี่บอยถึงกับงงนะว่ามันเข้าไหมนะ รอบสามมาอีกแล้วนะฮะโดดเอาตูดใส่กับหัวเชฟแบงค์อย่างรุนแรงนะ โอ้โหยังโปรยแบบนี้เชฟดิวมันเข้าโคกไหมเนี่ย
เสียงข้ายินดีครับทุกคน
เป็นไรครับรู้จักปะ ยังยัง
เอาเอาเต้
เอาดาบซุปหนาว
กวางดักเต้เลย ใส่เบิร์ดเลยครับผมใส่เลย
ใส่เลย
ใส่ลงไป ใส่ออกลงไปที่สบายใจรถ
คือไม่ได้กุ้งความมา
ใส่กุ้งเลยปะเนี่ย
เอาหลายๆกว่านี้
นี่ไปแล้วบนหัวเลย
อ่า
ไอ้
เอา กุ้ง
ที่หมดแล้วบ้าง
อย่างนี้
หกไข่อีหลีทุกคน
คนนี้
กุ้งใส่เลย
ใส่กุ้งครับ
ใส่โลด
เขาว่ามันต้องใส่ปลาแดกอีกว่ะ
ใส่เยอะใส่เยอะ
ใส่อีกอยู่วะ
ตอนนี้มันมุนไข่อีหลี เฮ้ยเอาผักนี่ใส่น้ำ
ใส่ได้มึงกี่ข้าวเลย
พอปะ
กล้ามขึ้นแล้ววะทุกคน
ใส่อีกวะนี่
ชิมกัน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 
ต้องชิมก่อนนะเนาะ เอาชิม ชิมก่อนแบ่งอ่ะชิมเลย
ชิม กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้ง
อืม
อืม
ได้วะได้
อร่อย
ได้การ
อร่อย
ได้การปโลไว้
ตัวกูวะนี่ พ่อรักษาใจกูวะ
เอาไปดูด้วย
อืม
ก็ได้อยู่
เอาเด้อเอาเด้อ
อื
อื
ม
ม
อร่อย
อร่อยเฉย อร่อยเฉยเลย พอดีวะ
จับไปดิ
พอดีกัน เห็นเบื้องหลังเด้เนาะครับผมทุกคน
ไปไม่ได้หมดเลย
ใส่หมดเลย
ก็ตัดไปตอนเจ้านี่มามาครับผม ดูครับ เห็นด้วยป่ะ ไม่รู้วะ ได้การไม่รู้วะ
พร้อมหรือยังครับผมพร้อมแล้วกับที่
อ่าหนึ่งสอง
สีสันบอคักเลยว่ะแหวนอย่างเด้โอ้ผ่านเลยว่ะห้องก่อนนี่
เอาเดี๋ยวแม่เดี๋ยวพี่แม่
เอามาควง
เอามาขวดตรงไหมโอ้ดึงถิ่มเลยดึงเลยเอามาดึงเลย
กีตาร์นะ
เอามาใส่ให้เกาได้ป่ะเดี๋ยว
โอ้ยบอล
ตายตายกูตาย ดึงถิ่มแล้วเขามาใส่ให้เกานะ ได้การปลาไว้ ว้าวเอายาขยามันจะลดหน่อย
วันนี้เขากะ
ได้การปลาไว้
โอเคครับผมก็ตอนนี้เขากะตำเสร็จแล้วนะครับเขากะชิมา
นี่กิน
กินแล้วครับผมกินกัน
กินกันกินกัน
ลุย
กินมาแม่อ้วนมาอ้วน
กุ้งนะครับผมเน้นๆเลย
มากินขอมาเร็ว ไอ้ตี
อื
มามามา
ม
หืม
โคตรแซ่บเลยโอ้ย
เผ็ดอีหลีครับผม
โอ้ย
กุ้งมันต้องใส่กับอันนี้น้ำ
อื ม
ผมมีตอนหง เน้นๆนะครับผม
อ่า
หืม
อืมแซ่บเลยนะ
ได้ได้ได้
มันกับปุ้นนี่
สีสันอาจจะบ่เท่าใดนะครับผม
สุดยอด
นี่กับปุ้นนี่แห้งคัก
เราเข้ากับช่วยกันเฮ็ดมาเต็มที่นะครับผม
รสชาติก็บ่เท่าไรครับผม
ไม่ใส่ไม่ไก่มั้งไม่ใช่เบอร์
มานี่มานี่มานี่
อ้วนมาชิมแล้วอ้วนมา
มามา นี่เงื่อนคนไหนกำลังใจนะครับผมหลังกล้องครับ
อ้วนกำลังใจครับผม มา เอาละ
กินกินสู้ให้มันจมด้วย
กินด้วยร่วม
ทำยังไงเนาะ
อืม
อืม
เป็นไงเจ้าวะ
เดี๋ยว
สุดยอด
แก้ว
สุดยอดเลย
เดี๋ยว
แจ๋ว
อืมสุดยอดเลย อืม
กะขออ่า ขอไปกินกันขอตัวขอตัวห้องน่ะไปกินก่อนนะครับผม โอเคครับ
ครับผม
อ่ะคนละตัวใส่กัน ให้กินเป็น
ส้นส้นส้น
ขอให้คอมเมนต์นะครับผมว่าสาวคนนี้ไผกินเป็นแซ่บกว่ากันนะครับผม มาซน คักคักคัก เผ็ดกะสำหรับคลิปนี้กะ เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็คือพวกเราก็สิกินข้าวแล้วนะครับผมกะใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่องบอยขวัญถุงน้ำเด้อครับผมต่อไปใครอยากให้บอยเฮ็ดคลิปหยังครับน้องๆทุกคนนะครับผมคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม วันนี้ขอตัวไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย